One two ก็ one two three one ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นเปลี่ยน ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นเปลี่ยนจำไว้นะครับลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นเปลี่ยน ลงลงขึ้น ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ I could sing of your love forever. I could sing of your love forever. I could sing of your love forever. ยอมให้พระองค์ทรงรักษาฉันเป็นธนาฉันรักที่ได้อยู่ในความจริงและทุกวันฉันจะชูมือและฉันจะร้องเพลงดื่ม ลงมา ฉันจะร้องถึงความ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอด ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ลงลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นเปลี่ยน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  แท็ก Yeah.